แตงโมสีม่วง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแตงโมสีม่วงกันนะคะ ก็วันนี้นะคะ แตงคอสเป็นน้อง Gura จาก Hololive ค่ะ แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนะคะ คอนเทนต์ในคลิปนี้นะคะ แตงจะมาตอบคำถาม Q&A ค่ะ เย้ ว่าแต่มันเกี่ยวอะไรกับชุด Gura ที่แตงใส่มาวันนี้วะ ช่างมันเลยค่ะทุกคนก็คำถามเนี่ยนะคะ แตงได้รวบรวมมาจากคำถามที่เพื่อนๆถามมาใน Facebook นะคะ ซึ่งอันนี้เป็น Facebook ของแตงนะคะ ไปติดตามกันได้นะคะ แตงจะเคลื่อนไหวในเฟซบ่อยกว่าใน YouTube แล้วก็ช่องทางอื่นนะคะ ก็เฟซแตงโมสีม่วงหิวเงินแกบกลุ่มนั่นเองนะคะ ก็ไปติดตามกันได้ หรือว่าถ้าแอดมาก็แนะนำตัวด้วยนะคะ ก็แตงได้โพสต์ถามไปในโพสต์นี้นะคะ ก็เปิดรับ Q&A นั่นแหละค่ะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าแตงได้ขอให้ทุกคนถามไปในแนวแบบว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับคอสเพลย์แล้วก็วาดรูปเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าคำถามส่วนใหญ่ในคลิปนี้ที่แตงจะมาตอบเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับคอสเพลย์และวาดรูปนะ ซึ่งเป็นงานอดิเรกที่แตงชอบทำนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวแตงขออนุญาตรีวิวชุดก่อนนะคะ ไหนๆก็คอสมาแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะเป็นชุดนะคะ Gura จาก Hololive นะคะ น้อง Gawr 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 สักอย่างหนึ่ง Gura
Gawr Gura.
นะ <laughs> น้องกาว Gura อะไรสักอย่างนะคะ นี่นะคะ นี่มีครีบข้างหลังด้วยเห็นไหม โอ๊ย นี่ทุกคนเห็นไหมมีครีบด้วยแล้วก็มีหางด้วยทุกคนนี่ น่ารักไหมทุกคน อันนี้ก็คือแตงแลกมากับชุดที่แตงมีนะคะ น่ารักมากแล้วก็มีหมวกด้วยนะคะ นี่อันนี้เป็นหมวกนะ แต่แตงขออนุญาตไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะใช้ชีวิตยากนะคะ เป็นหมวกฉลามนะคะ น่ารักมากๆเลยเนาะทุกคน โอเคค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เดี๋ยวแตงจะมาเริ่มตอบคำถามกันนะคะ ก็ขอบอกไว้ก่อนว่าจะไม่ได้ตอบทุกคนนะคะ เพราะว่าบางคำถามเนี่ยแตงคิดว่ามันไม่ค่อยสร้างสรรค์หรือว่าบางคำถามเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะซ้ำกับคำถามเดิมๆนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแตงจะคัดมาสักประมาณ 10 คำถามดีไหมโดยประมาณนะเดี๋ยวไปดูกันเรามาที่คำถามแรกกันนะคะ ก็คำถามนี้มาจากคุณฮว้าฝูฮว้าฝูนะคะ ถามมาว่าเริ่มวาดภาพจริงจังครั้งแรกตอนไหน เพราะอะไรหรอคะ ก็จะเท้าความก่อนไปว่าแตงเนี่ยเป็นคนที่ชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่แบบจับดินสอเป็นก็เลือกที่จะวาดรูปก่อนเขียนหนังสืออีกนะคะ แต่ว่าเขาถามว่าจริงจังเมื่อไหร่ก็จริงจังเลยนะคะ เป็นตอนที่ปาร์ตี้ก่อนปิดเทอมอะคือโรงเรียนแตงจะมีเหมือนวันฟรีสไตล์อะไรเงี้ยแบบใส่ชุดอะไรก็ได้เอาอะไรไปก็ได้เอาไปกินเอาไปทำอะไรก็ได้นะวันนั้นกับเพื่อนอะไรเงี้ยที่โรงเรียนนะคะ ซึ่งตอนนั้นอะวันนั้นเพื่อนแตงนะคะ ก็เอา iPad ไป แล้วแตงก็เลยยืมมาวาดรูปเพราะว่าแอปใน iPad แอปนั้นน่ะชื่อว่า Procreate อะมันล้ำมากมันเจ๋งมาก แตงคิดว่ามันน่าใช้ก็เลยยืมมาใช้แล้วก็ใช้ทั้งวันเลยก็แบบนั่งวาดรูปก็คือยึดอะยึดเป็นของตัวเองแล้วก็นั่งวาดทั้งวันเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยชอบอะอยากจะเริ่มก็เลยขอแม่ซื้อ iPad แล้วก็ซื้อ Procreate แล้วก็ได้วาดรูปนั่นแหละค่ะทุกคนที่อยากวาดก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราชอบทำอยู่แล้ว แล้วก็มาลองวาดจริงจังดูเนาะแล้วก็หาเงินนู่นนี่นั่นนะคะคำถามที่2นะคะ จากคุณน้ำปิงสินสุวรรณรักษ์นะคะ อ่านผิดขออภัยนะคะ มันเป็นภาษาอังกฤษแต่ชื่อไทยนะคะ ก็คำถามนี้จะคล้ายๆกับคำถามแรกนะคะ แต่จะเป็นเกี่ยวกับการคอสเพลย์เนาะก็ถามว่าเริ่มคอสตอนไหนเหรอคะ เพราะอะไรคะ แล้วก็คอสอะไรเป็นตัวแรกคะ ก็เริ่ม cos ตอนไหนตอนช่วงประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วค่ะ เป็นช่วงใกล้ๆฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะของปีที่แล้วเนาะเพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นด้วยความที่มันใกล้ฮาโลวีนไงชุดคอสเพย์บางเจ้าเขาก็จะลดราคาถูกไหมเราก็เลยเห็นของเซลล์แล้วมันอยู่ไม่ได้ แล้วช่วงนั้นคิเมซึโนะยาบะกำลังบูมไงเราก็เห็นร้านนึงเขาแบบเปิดรับ pre-order ชุดคิเมซึโนะยาบะแล้วมันถูกเพราะมันเป็นแบบโปรลดราคาช่วงฮาโลวีนก็เลยซื้อนะคะก็ cos น้องคานาโอะซิยุรินะคะจากคิเมซึโนะยาบะนั่นแหละคำถามที่ 3 นะคะ จากคุณมารุคิมิโนะนะคะ ถามมาว่าคุณโมชอบผลงานวาดชิ้นไหนมากที่สุดคะ แล้วก็งาน cos ด้วยค่ะสำหรับงานวาดเดี๋ยวแตงจะแบ่งเป็น traditional art กับ digital art นะคะ traditional art คือเป็นงานกระดาษงานมืออะไรแบบนี้ค่ะ ส่วน digital art เป็นงานแอปงาน iPad อะไรแบบนี้เนาะ ก็สำหรับงาน traditional art นะแตงชอบงานนี้มากที่สุดนะคะ เป็นงานสีน้ำอันล่าสุดของแตงนะคะ รู้สึกว่าเล่นสีค่อนข้างจะโอเค แล้วก็ความจับทุกอย่างมารวมกันให้มันแฟนตาซีมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็รู้สึกสนุกตอนได้วาดนะคะ ส่วนงาน digital art แตงชอบงานนี้นะคะ เป็นงานกิจวาดนะ อารมณ์เหมือนเป็น competition เหมือนแบบแข่งกันวาดแล้วก็ชิงรางวัลอะไรเงี้ยค่ะ แตงได้รางวัลด้วยนะ ถึงจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ รู้สึกว่าเป็นงานที่นุ่มฟูนะคะ ส่วนงาน cos แตงชอบที่ตัวเอง cos พีคฟิงเกอร์นะ น้องพีคจาก Attack on Titan นะคะ อยากจะบอกว่าน้องพีคเนี่ยแตงได้อัดคลิปแต่งหน้าไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัดต่อมาได้ครึ่งนึง แล้วก็ขี้เกียจ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไปตัดแบบเพิ่มนะคะ ก็น่าจะได้ลงก่อนคลิปนี้ไม่ก็หลังคลิปเนี้ยหรือว่าแบบเวลาใกล้ๆกันเนาะก็เดี๋ยวก็จะได้เห็นนะคะ ต่อมานะคะคำถามจากคุณ MCHMIH นะคะ ก็คือคุณนาวนะคะ คนนี้รู้จักนะคะ เป็นคนที่แตงเทรดงานวาดบ่อยมากนะ ก็เขาถามมาว่าแรงบันดาลใจในการวาดค่ะ ช่วงที่วาดไม่ออกแก้ปัญหายังไงคะก็สำหรับแรงบันดาลใจในการวาดแตงมีเยอะมาก เยอะมากๆแบบมากๆอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้หมดนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แตงก็จะไปติดตามคนที่วาดรูปแนวที่สนใจในณตอนนั้น คือแตงจะเปลี่ยนแนวที่ชอบค่อนข้างจะบ่อยนะคะ อาจจะเป็นแบบบางช่วงก็ชอบงานสีน้ำบ้าง บางช่วงก็ชอบวาดแนวนุ่มๆ บางช่วงก็ชอบแนวคมๆ ก็จะติดตามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนวิธีแก้เวลาวาดรูปไม่ออกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะสำหรับแตงนะ แตงจะใช้วิธีการไปไถ Pinterest นะคะ ไปดู reference แล้วเดี๋ยวมันก็จะอยากวาดเอง เหมือนแบบเห็นอันนี้แล้วเอ้ยน่าวาด อยากลองวาดแนวนั้นบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆ แตงก็จะพักค่ะ ไปนั่งดูเมะไปแบบต่างๆใดๆ ไปนั่งแบบกินลมชมวิวอะไรแบบนี้เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองนะ บางทีมันก็เหนื่อยได้เราก็พักได้นะคะสู้ๆต่อมาคำถามที่ 5 นะคะ จากคุณพันธิราวิจิตรบุญจงนะคะ อ่านผิดขออภัยนะคะ ก็ถามมาว่าเสียเงินลงทุนกับชุดคอสและเครื่องสำอางไปเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วแต่อยากจะบอกว่ามันนับเป็นเม็ดเงินขนาดนั้นเป๊ะๆไม่ได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับชุดคอสเนี่ยก็แตงจะใช้เงินก้อนเดิมอะค่ะ สมมติมีเงินอยู่อะ 2,000 ใช่ไหมเราก็เอา 2,000 นั้นอะไปซื้อชุดคอส พอได้คอสก็เอาไปขายต่อ พอขายต่อก็จะได้เงิน 2,000 นั้นกลับมาแล้วก็ไปซื้อใหม่วนแบบนี้ค่ะ ก็มีประมาณ 3-4 ชุดก็จะวนอย่างเงี้ย 3-4 ก้อนนะสำหรับเงินนะคะ แล้วก็สำหรับอีกแบบหนึ่งที่แตงคอสเนี่ยบางทีแตงจะเช่าเอานะ ก็จะ ไม่ต้องไปเสียเวลาไปขายต่อนะ แต่เสียที่ว่าเราจะไม่ได้เงินก้อนนั้นกลับมา ก็คือเราเช่าใช่ไหมเราก็จะเอาเงินอันนั้นไปให้คนที่เปิดเช่าเลย ก็จะไม่ได้เงินนั้นกลับมาเนาะ ก็ข้อดีข้อเสียต่างกันนะ ส่วนเครื่องสำอางเนี่ยแตงส่วนใหญ่จะใช้ของเก่าของแม่นะ เพราะว่าแม่มีเครื่องสำอางเยอะนะคะ ก็จะขโมยมาใช้นะ แต่บางอย่างที่ซื้อเองก็มีนะ แล้วก็บางอย่างที่แม่ซื้อให้ก็มีเหมือนกันนะ เพราะว่าบ้านแตงค่อนข้างจะสนับสนุนเรื่องการคอสเพลย์เนาะ คือไม่ได้สนับสนุนแบบขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้ห้ามอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เสียไปเกือบพันหรือพันหนึ่งมั้ง ไม่มั่นใจเหมือนกันสำหรับเครื่องสำอางนะ แต่ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนต่อมาคำถามที่ 6 นะคะ จากคุณฮาโนเมจัง ผู้ที่จะออกไปแตะขอบฟ้านอกโลก ชื่ออลังการมากนะคะ ถามมาว่ามีวิธีที่จะทำให้แต่งหน้าสวยเหมือนตัวเองไหมคะ บอกว่าแตงเองก็ไม่ได้แต่งหน้าสวยนะ ก็แต่งไปเรื่อยๆนะ ก็วิธีที่ทำให้พัฒนาขึ้นอะไรแบบนี้ก็จะเป็นการสังเกตนะคะ แต่จะเป็นคนที่ชอบสังเกต สมมติถ่าย Facebook ก็จะนั่งจ้องรูปเดิมนะคะ บางคนจะคิดว่าแตงเป็นบ้านะ จริงๆแตงไม่ได้เป็นบ้า แตงไปนั่งสังเกตว่าเขาทำอย่างนี้ยังไง ก็พยายามสังเกตคนที่คิดว่าตัวเองชอบ คิดว่าตัวเองแบบถ้าทำตามแล้วจะสวยอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็พยายามฝึกไปเรื่อยๆนะ ฝึกเท่านั้นนะทุกคน ถ้าไม่ฝึกก็ทำไม่ได้นะทุกคน สู้ๆคำถามที่ 7 นะคะ ถามจากคุณไม่รู้อ่านไม่ออกภาษาอะไรไม่รู้อะค่ะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ <laughs> ถามมาว่าเวลาใส่คอนแทคเลนส์รู้สึกยังไงคะคุณโม ก็เวลาใส่คอนแทคเลนส์ก็รู้สึกปกติค่ะ ก็มันจะมีบางครั้งที่เคืองบ้าง รู้สึกตาแห้งบ้าง ก็ใช้น้ำตาเทียมหยอดๆไปอะไรแบบนี้ค่ะ ช่วงแรกๆจะรู้สึกว่ามันเคืองๆบ้างเพราะตาไม่ชินนะ แต่ว่าใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะคะ คำถามที่ 8 นะคะ จากคุณบิวนภศรนะคะ ถามมาว่าคุณโมคิดยังไงกับการแต่งหน้าครั้งแรกของตัวเองคะ ก็การแต่งหน้าคอสเพลย์นะ ถ้าเอาเป็นการแต่งหน้าคอสเพลย์ที่แต่งเองครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าเกือบได้แต่ไม่ได้นะคะ <laughs> เป็นน้องคานาโอะซุยุริอย่างที่ได้บอกไปว่าเป็นตัวละครแรกที่คอสเนาะก็ค่อนข้างบงในบางจุดนะ อย่างเช่นขนตาปลอมที่เหมือนขายุง หรือว่าใดๆก็ตามที่มันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แต่ก็พอถูไถไปได้นะ คำถามเกือบสุดท้าย คำถามที่ 9 นะคะ ถามมาว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับการคอสที่รู้สึก fail บ้างไหมคะ จากคุณวินิทราปัญญานะ ลืมอ่านชื่อตอนแรก นั่นแหละค่ะ ก็ มีค่ะ จริงๆแตงก็แอบ fail อย่างละเล็กอย่างละน้อยในทุกๆผลงานที่แตงคอสนะคะ รวมไปถึงทุกอย่างเลยมันจะต้องมีอะไรที่มันไม่ได้ดี 100% คือ nothing is perfect no one is perfect อะค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็มันก็จะมีบ้างนะ อย่างเช่นชุดคอสอันเนี้ยที่แตงคอสอยู่อะมันก็มี fail บ้าง อย่างเช่นแบบตาอาจจะไม่ได้สวยมาก ขนตาปลอมติดไม่ได้ดีมาก วิกผมหน้าม้าอาจจะดูไม่ค่อย balance กันหรืออะไรเงี้ย แต่มันดูรวมๆก็พอดูได้อะไรแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็สำหรับบางตัวละครที่อาจจะดูแล้ว fail มากก็มีนะคะ อย่างเช่นอินุมากิโทเกะนะคะ จากจูจูสึไคเซ็น อันนั้นแต่งแค่ test วิกแล้วก็แต่งหน้าเองนะ คือรู้สึกว่าไม่โอเค ไม่เข้าเลยจริงๆ เพราะว่าแตงเป็นคนที่หน้าโค้งหน้ากลมถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่าไปแต่งแบบที่มันไม่มีจอนข้างแก้มปิดเนี่ย มันก็จะแบบ กลมจริงๆอะแบบใช้พาย r กำลังสองใช้แบบ2พาย r ได้เลยอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน ก็เลยไม่ได้คอสโทเกะจริงๆจังๆสักทีหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าแค่นั้นก็ fail แล้ว แต่ว่าก็จะหาโอกาสคอสโอเคค่ะ เรามาที่คำถามสุดท้ายเป็นคำถามที่ดูจริงจังและยิ่งใหญ่ที่สุดในคลิปนี้นะคะ จากคุณเพลงขวัญทิชานะคะ ถามมาว่าเรื่องของการคอสตั้งเป้าหมายไว้ไกลมากน้อยแค่ไหนคะจริงๆแตงเริ่มคอสเพลย์เนี่ยไม่ได้หวังว่าจะดังไม่ได้หวังว่าจะได้ตังค์จากการคอสด้วยซ้ำนะคะ คิดว่ามันเป็นวงการที่มีแต่การเสียตังค์ด้วยซ้ำนะคะแต่ไปๆมาๆพอมันเริ่มได้ตังค์แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นวงการที่น่าอยู่อะเนาะ แล้วแตงก็คิดว่าแตงจะพุ่งเป้าหมายไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ ก็จะแบบโยน goals ของตัวเองไปให้แบบไกลที่สุดเลยนะ แล้วก็จะพยายามไล่ตาม goals เหล่านั้นนะคะ ก็แตงมองว่าถ้าแตงทำได้นะ แตงอยากจะเป็นนักคอสที่แบบเป็นมืออาชีพอะค่ะทุกคนแบบมีการรับงานจ้างงานไปงานคอสไปเป็น guest ไปเป็นจัดอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก็น่าจะยากต้องรอโตก่อนหรือเปล่า เพราะแตงอายุแค่ 14 อะไรแบบนี้ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็พยายามนะคะ อาจจะค่อยๆเริ่มทีละก้าวอย่างเล็กๆอย่างละน้อยเดี๋ยวมันก็จะไปได้เองนะคะ เหมือนเป็น life coach เลยอะค่ะ หมดไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคำถามทั้ง 10คำถามที่ไม่รู้ว่าขาดตกอะไรไปหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าตอบคำถามครบไหมหรือว่าขาดไหมนะ เพราะว่าอัดไปเรื่อยๆไม่ได้มีสคริปต์นะ ก็คือแบบนั่งไถๆดูคำถามเฉยๆไม่ได้แบบเลือกมาขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ ก็เป็นคำถามทั้งหมดที่คนได้ถามมาสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคำถามนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้มี Q&A อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ หรือว่าสามารถคอมเมนต์คำถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แตงจะตอบในคลิปถัดไปนั่นเองนะคะ แล้วก็อยากให้แตงทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างนี้ก็สามารถขอกันมาได้นะใต้คอมเมนต์เหมือนกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดทุกอย่างที่กดได้นะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ